ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคือเรื่องสัญญาณของมะเร็งที่เรามักจะถูกมองข้าม มีสัญญาณอะไรบ้างที่จะบ่งว่าเรามีโอกาสเป็นมะเร็งนะครับ ในชีวิตประจำวันเราควรใส่ใจต่อความรู้สึกความไม่สบายและการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราต้องหมั่นสังเกตสม่ำเสมอ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณแรกของมะเร็งหรือภาวะก่อมะเร็งหลายๆคนนะครับ สัญญาณมะเร็งที่พบบ่อยมีอะไรบ้าง ประการแรกคือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุและอ่อนเพลียนะครับ หากน้ำหนักของเราลดลงมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี โดยไม่ไม่มีการอดอาหารหรือลดน้ำหนักที่ตั้งใจไว้ หรือมีโรคที่ไม่ร้ายแรงเช่นโรคเบาหวานผิดปกติ โรคไทรอยด์ผิดปกติอะไรพวกนี้ หรือโรคโรคท้องเสียเรื้อรัง และยังมีอาการเช่นเบื่ออาหารอ่อนเพลีย ควรไปโรงพยาบาลซะเพื่อตรวจสอบสาเหตุโดยเร็วที่สุดนะครับ ประการที่สองคือมีก้อนเนื้อหรือตุ่มที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อมีปรากฏการณ์ของก้อนหรือตุ่มที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นก้อนที่เต้านม หรือต่อมลูกหมาก หรือตุ่มใต้ผิวหนัง หรือมีการบวมที่ต่อมน้ำเหลือง ที่คอรักแร้หรือขาอะไรพวกนี้ ให้ระวังเป็นพิเศษหากมีอาการแดงเจ็บหรือมีการเปลี่ยนแปลงสีและขนาดที่รวดเร็วควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน ประการที่สามคือปวดเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการปวดอาจจะเป็นโรคเรื้อรังหรือมีการบาดเจ็บ แต่หากปวดนานและไม่ทราบสาเหตุ ต้องรีบไปพบแพทย์เสียเพื่อหาทางหาสาเหตุต่อไปนะครับ ประการที่สี่คือไอเรื้อรัง ผู้ป่วยมะเร็งปอดอาจจะพบมีอาการไอเรื้อรัง เมื่อตรวจพบมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งไต และมะเร็งมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้อาจแพร่กระจายไปปอดได้ ทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นควรไปตรวจสุขภาพโดยเร็วที่สุด ประการที่ห้าคือหายใจลำบาก เมื่อมะเร็งปอดพัฒนาถึงระดับหนึ่ง เราอาจเราอาจจะรู้สึกหายใจลำบาก หากมีการหายใจลำบากเรื้อรังหรือมีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ควรไปโรงพยาบาลเพื่อค้นหาสาเหตุและการรักษาที่เหมาะสมต่อไปนะครับ ประการที่หกคือเลือดออกผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ เช่นพบเลือดออกผิดปกติตามอวัยวะต่างๆ โดยไม่มีความเจ็บปวดหรือไม่มีอาการอย่างอื่นมีแต่เลือดออกมาเฉยๆ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับ ต้องรีบไปหาสาเหตุซะ อีกประการคือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอุจจาระ หรือว่านิสัยการขับถ่ายอะไรพวกนี้ เช่นอาการท้องผูกท้องเสียเรื้อรังหรือปรากฏ หรือการปรากฏของทั้งสองอย่างสลับกันอย่าง ถึงกับมีหรืออาจจะมีอาการเตือนถึงการมีก้อนอยู่ในระบบทางเดินอาหารก็ได้ นะครับ มะเร็งที่ตับและตับอ่อนอาจส่งผลกระทบต่อการดูดซึมสารอาหารในระบบทางเดินอาหารทำให้อาการท้องเสียและอุจจาระมัน หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานควรไปพบแพทย์ซะ อีกประการคือโรคทางเดินอาหารเรื้อรัง เช่นมีอาการแน่นท้องท้องอืดเบื่ออาหารมีกรดไหลย้อนปวดท้องส่วนบน รู้สึกไม่สบายอย่ามองข้าม ว่าเป็นโรคกระเพาะอย่างเดียว อาจเกี่ยวข้องกับมะเร็งกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหาร หรือมะเร็งรังไข่ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น รีบไปพบแพทย์ซะถ้ามีอาการเตือนดังกล่าวมาแล้ว นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ